อ่านะครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผม นายทีเคนะครับวันนี้อยู่กับเกม Free Fire นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับเข้ามานะครับคุณดูนะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่นะครับคุณดูเดี๋ยวผมจะพามาดูเนาะนี่นะครับ จะเป็นเจ้าตัว
สุ่มรหัส Free Fire งบหนึ่งบาท จะได้ ไอ ดี แบบไหนมาดูกัน สุ่มทีเดียวหนึ่งร้อยครั้งเลยนะ จะได้ไหม ได้ ไอ ดี แล้วทุกคนง่ายมาก รหัสที่จะได้จะเชื่อมเฟซเราเข้าเกมไปดูกัน นี่มัน ไอ ดี งบหนึ่งบาท คุ้มมากเลยทุกคน ได้รหัสจริงนะ ไม่บิด ใครอยากสุ่มตามเข้ามาลิงก์ใต้คลิปได้เลย เว็บ นุกเกอร์โซน เว็บที่แจกรหัสจริง มีเครดิต จดทะเบียนการค้าแล้วด้วย
กระต่อยนะครับคนดู เป็นเจ้าปืนกระต่อยนะครับ นี่นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ กระต่อยนะครับคนดู วันนี้พี่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงเนาะพอดีแบบเป็นร้อนในนะครับ ก็จะมีชุดกระต่อยแบบนี้ให้คนดูนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้เหมือนจะเป็น เป็นอะไรอะกล่องศพกระต่อยครับคุณดู กล่องศพกระต่อยแล้วก็จะมีท่าตีกระต่อยครับคุณดูนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครั้งก่อนคือแบบ พี่เพชรไม่พอนะ พี่เลยไม่ได้สุ่มมานะครับ อ่า ก็ <coughs> นี่เลยครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเจ้าปืนกระต่อยนะครับคุณดู ใครสนใจเข้ามาสุ่มก็ได้นะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นนะครับ แล้วก็ชุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดโทเค็นนะครับมาดูเดี๋ยวพี่จะมาลองสุ่มครับ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรนะถือว่าผมถือว่าแพงนะ ไม่ถูกถูกนะคุณนะ ปกติมันจะเจ็ดห้านะ มา ขอให้สุ่มแบบบ้าคลั่งนะครับ โอ้ย โอ้ย ได้ท่าตีกระต่อยครับคุณดู แล้วผมได้ท่าตีกระต่อยมา อื้อหือหวดเลย ท่าตีกระต่อยมาครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ห้าสิบสามครับ อุ้ย โอ้ย ได้ ได้ โอ้ย ได้ไอโวนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องศพนะครับคุณดู ชุดต้องออกแล้ว ชุดต้องออกแล้ว อุ้ย โอ้ย ได้ซ้ำครับคุณดู อื้อหือ เสียดายว่ะ โอ้ย แพงอยู่นะคุณดูไม่ทำ โอ้ย ได้ชุดแล้ว จะพอไหมเนาะ เอ๊บ ผมว่าน่าประมาณ <coughs> อีกสองทีไป น่าจะได้แล้วผมว่า อืม อาจจะกี่โทเค็นเอง ไม่เยอะเอง ไม่เยอะ ไม่เยอะ อืม ขายโทเค็นเดียว ไป อืม มาดิครับ เข้ามาดิครับ มาครับ ในส่วนของเจ้าปืน ยู เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เอ็ม พี ไฟ กระโต้ยนะครับคุณดู นี่นะครับจะเป็นในส่วนของ เอ็ม พี ไฟ กระโต้ยนะครับ โอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่ยังวะ โอ้โห ใหญ่เกินคนดูดูดิ ดู เอ็ม พี ไฟ กระโต้ยผมโคตรใหญ่เลย แล้วก็ผมจะได้มาของใหม่ก็จะเป็นในส่วนของท่าทางนะครับคนดู นี่ครับเจ้าตีกระโต้ยนะครับ <coughs> ผมเอาแทนอะไรดี เอามาแทนกบแล้วกันก่อน <coughs> แล้วก็คอลเลกชันนะครับจะเป็นกล่องศพนะครับนี่นะครับเป็นเจ้า กระโต่ยนะครับที่กำลังล่องแพอยู่นะคนดูนะนี่นะครับแล้วก็จะมีธงเป็นรูป เอ่อแค่ตอกนะครับแค่ตอก <coughs> เดี๋ยวผมใช้อันเดิมไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะพามาทุกคนดูนี่นะครับท่าตีกระโต่ยนะครับดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้นะคนดูนะ นี่เลยได้มาฟุบผวดเลยนะครับคนดูก็จะประมาณนี้ครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับคนดูนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้พี่ก็จะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับแต่ตอนนี้เพจพี่เหลือแค่สองพันเพจแล้ว ลาก่อย